ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็เลยมาตรการเชิงรุกผลิตสื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้นะครับก็มีการรับแจ้ง ร้องเรียนได้ เราจะมี
ยิ่งเล่นยิ่งลึกยิ่งทำเล่นค่ะแล้วเราก็ช่วยเขาโดยที่เราแค่นั่งแล้วก็ดูเขาเล่นแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยมันได้ง่ายเนาะ ความโลภอะค่ะไอ้ตรงนี้แหละทำเข้ามา
คือ
อยากจะเตือนใจอยากให้คนแม่นำตัวเอง
แต่ว่าที่แรกผมนี่รู้สึกว่า ไม่มี คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันในสังคมวันนี้มากมากแล้วนายกเป็นห่วงรัฐบาลเป็นห่วงทำยังไงและดำเนินการอย่างไรบ้าง ใช่ไหมบางทีอาจจะต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของ คณะกรรมการอะไรต่างๆนะ วันนี้ยังมีผมเปิดดูยังมีรูปนายกเลย แล้วรูปนายกเสร็จแล้วข้างในบอกเท่าไหร่ชื่อเท่าไหร่หน้าใครผมไม่เข้าใจ คนจะเข้าใจว่าผมเป็นคนรับ
เรียนท่านนายกครับ ขออนุญาตนำเสนอโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการสืบสวนและการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมโดยใช้กล้องวงจรปิดตามนโยบายของท่านผบ.ตร.ครับผม จากบริเวณ แยกสามย่านครับ จากป้อม ขออนุญาต
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีได้ชมตามบูธต่างๆนะคะซึ่งถือเป็น
ครับแล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะเป็นการเปิดของขวัญนะครับ ก็เดี๋ยวจะ
ค่ะ เป็นการถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะเรียกได้ว่าเป็น อีก
ครับและขออนุญาตนะครับ 4 3 2 1
และนี่ก็เป็น Police New Year Gift ของใจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ที่ได้แบ่งออกเป็น 6 ด้านด้วยกันทั้งด้านการเดินทางแล้วก็ด้านสวัสดิการกำลังพลนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ เยี่ยมชมตามบูธต่างๆนะคะ เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานสามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะ
ครับซึ่งแต่ละในส่วนงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้นำกึ่งนิทรรศการมาจัดแสดงให้ได้ชมกันนะครับวิถีให้กับประชาชนเป็นรูปธรรมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะถึงแม้ว่าสถานการณ์ในขณะนี้จะมีในเรื่องของยังคงเข้มข้นในการปฏิบัติหน้าที่ในทุกๆด้านนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ
ทางรัฐบาลโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานหลักในเรื่องของการด้านความมั่นคงที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับความพึงพอใจของประชาชนที่ได้รับ การดูแลเนี่ยมันก็ มีความแตกต่างกันออกไปใช่ไหมประชาชนแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายสิ่งสำคัญที่สุดคือเขาจำเป็นต้องรักษากฎหมาย ใช่ไหมเมื่อเขาจำเป็นต้องรักษากฎหมายที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติฝ่ายความมั่นคงทำเนี่ย ก็คือในเมื่อเราใช้กฎหมายเราก็ใช้กฎหมายให้มันโปร่งใส ให้มันสุจริตและก็เป็นธรรมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เราก็ใช้อะไรโดยวิธีการนำในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเห็นได้ว่าทุกอย่างตั้งแต่ด่านตรวจจุดสกัดตั้งแต่การดูแลบ้าน การใช้แอปพลิเคชันนะการใช้กล้อง CCTV ทุกอย่างมันต้องมีการพัฒนาไม่งั้นมันก็ต่างคนต่างก็มีปัญหาด้วยกันซึ่งกันและกันเพราะหลายคนก็ไม่ชอบอ่ะ คือไม่ชอบทำอะไรที่มันตามใจตัวเองจนมากเกินไป หลายอย่างมันก็มีการผ่อนผันกันอยู่แล้วนะตำรวจเขามีวิจารณญาณในการจะดูแต่ถ้ามันผิดกฎหมายจริงๆที่มันเดือดร้อนคนอื่นเนี่ยมันปล่อยไม่ได้หรอกใช่ไหม เพราะว่าสังคมมันต้องสงบเรียบร้อยด้วยกฎหมายนั่นคือสิ่งสำคัญที่ผมพูดเสมอ และผมไม่สามารถไปก้าวล่วงเขาได้เพราะเขาเป็นคนถือกฎหมาย เพราะฉะนั้นนายกก็เป็นผู้กำกับดูแลติดตามผู้ปฏิบัติที่ก็ถือกฎหมายตัวก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหม และการทำงานมันจะมีขั้นมีตอนตามลำดับลงมานะครับสิ่งสำคัญที่สุดที่เรา คาดหวังก็คือทำยังไงประชาชนเราจะปลอดภัย นะประชาชนจะได้รับสิทธิในการดูแลอย่างเท่าเทียม นะขณะเดียวกันผู้ได้รับการดูแลก็คือประชาชนก็ต้องร่วมมือมันมีอยู่แค่นี้แหละถ้าร่วมมือปฏิบัติตาม ระเบียบกติกาต่างๆทั้งหมดมันก็ไม่มีปัญหา นะถ้าไม่อยากจะถูกตรวจอะไรนะตรวจ แอลกอฮอล์ก็อย่ากินเหล้ามันเกินนี่ใช่ไหมถ้ากินเหล้าเกินมันก็ถูกตรวจมันก็มีปัญหาแล้วบอกว่าไม่เมาถึงเวลาไม่เมาอย่างเงี้ยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตำรวจเขาต้องทำหน้าที่เพราะฉะนั้นวันนี้เครื่องไม้มือแสดงให้เห็นถึงความ เที่ยงตรงของเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆนะ และช่วงนี้ขอมือด้วยนะเรื่องของโควิด -19 นะก็ไม่อยากให้ทุกคนตื่นตระหนกอ่ะนะแต่ทุกคนต้องเฝ้าระวังตัวเองโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร แล้วบริเวณพื้นที่ อะไรที่มีเขตติดต่อ และเดียวกันก็ฝากผู้ได้ดูแล แรงงานต่างด้าวเขาด้วยนะไม่ใช่ไปรังเกียจรังงอนเขา ว่าที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าเขามีส่วนในการพัฒนาประเทศเราเหมือนกันเขาเข้ามาเป็นลูกจ้างพนักงาน ซึ่ง คนไทยไม่ทำเข้าใจไหมถ้าเมื่อไหร่คนไทยทำเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย ก็คงไม่ต้องใช้แรงงานต่างด้าวหรอกนะวันหน้าเนี่ยเขาก็ต้องกลับประเทศเขาอยู่แล้วล่ะประเทศเขาพัฒนาเหมือนกัน ถ้าวันหน้าใครจะอยากมาอยู่ต่างแดนต่างพื้นที่ล่ะกลับบ้านไปดีเหรอ แล้วเมื่อวันนั้นเราจะเดือดร้อนหรือเปล่า เมื่อวานก็ได้ติดตามข่าวในเรื่องของการจัดพื้นที่ในการที่ดูแลแรงงานต่างด้าวใช่ไหม คนในพื้นที่ก็ต่อต้านอีกแล้วจะทำยังไง นะวันนั้นก็ขอ คนไทยเนี่ยนะไม่เคยแล้งน้ำใจนะก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันลองคิดกันดูใหม่ที่ว่าเอ๊ะถ้ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาแล้วไม่ให้ทำไม่ให้แก้ตรงนี้ แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งในเรื่องของ ขาดแคลนแรงงานทั้งในเรื่อง อะไรขาดแคลนแรงงานทั้งในเรื่องสถานการณ์โควิดที่ควบคุม อยู่ในพื้นที่หาพื้นที่ไม่ได้เนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นคือสิ่งที่ผมกังวลนะ ก็ขอบคุณบรรดาคนไทยหลายๆคนก็แสดงน้ำใจไมตรีที่อยากจะบริจาคโน่นนี่ให้กับของใช้จำเป็นให้กับแรงงานที่อยู่ในพื้นที่ควบคุม ปัญหาคือพื้นที่ควบคุมชาวบ้านไม่ยอมเขาไปอีกทั้งๆที่มันอยู่ในพื้นที่ของท่านเองนั่นแหละ เราต้องเชื่อมั่นในระบบในเรื่องว่าจะควบคุมได้อย่างไรไม่ใช่บอกว่ามันระบาดนี่เลยไม่ไว้ใจไม่ใช่คนละเรื่องกันนะ พื้นที่ควบคุมคือพื้นที่ควบคุมมันต้องเรียกไงพื้นที่ควบคุมไม่ใช่พื้นที่ทั่วไป เขาจะมีมาตรการในการดูแลเป็นพิเศษอยู่แล้วล่ะนะ โอเคก็แล้วแต่ท่านจะตัดสินใจก็แล้วกันถ้ามีปัญหามันก็ต้องเกิดปัญหาโดยรวมกับทุกคนนั่นแหละรัฐบาลก็มีปัญหา นะแรงงานก็มีปัญหาเราต้องการที่จะตรวจสอบคัดกรองแรงงานให้ได้โดยเร็วเพื่อจะกลับเข้าสู่ระบบการทำงานเพราะโรงงานก็ขาดแคลนแรงงานอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ลองช่วยกันคิดในภาพรวมนิดหน่อยนะฝากคนไทยคิดไปด้วยกันแต่ไงก็ตามก็แล้วแต่ท่านเพราะท่านเป็นประชาชน นะแต่ผมคิดแบบในเชิง ของรัฐบาลในนามรัฐบาลต้องบริหารให้ได้ ก็หวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยโดยเร็วนะก็ขอบคุณทุกคนให้มีความสุขแล้วกันวันนี้ใคร จะฉลองคริสต์มาสต่อก็ตามสมควรก็ระวังด่านตรวจไปก่อนก็แล้วกันเนาะ ใช่ไหมตรวจแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้มันอันตรายอ่ะตัวเองทั้งนั้นอ่ะ ไอ้คนตรวจเขาไม่ได้เสี่ยงด้วยไอ้คนไปขับรถเสี่ยงใช่ไหม พระเจ้าอะไรก็ช่วยไม่ได้เราขับเร็วๆอ่ะกินเหล้าอ่ะเนาะ โอเคนะขอบคุณจ้ะทุกคน อะไรนะ ให้ประเทศชาติประชาชนเรามีความสุขนะ มีการพัฒนาไปสู่ ประชาชนที่มีรายได้สูงประเทศมีรายได้สูง ให้พ้นจากประเทศมีกับดักปานกลางนี่สำหรับประเทศนะ อันที่สองให้ประชาชนทุกคนมีความสุข ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีชีวิตความเป็นอยู่ คุณภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมหลายๆเท่า สิ่งเหล่านี้มันต้องอาศัยการพัฒนาตามห่วงระยะเวลาที่กำหนดเพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าย้อนกลับไปดูหลายๆปีที่ผ่านมาอาจจะมองว่าเราเจริญโตได้ช้า แต่อย่าลืมว่าเราได้ทำโครงสร้างไปเยอะพอสมควรโครงสร้างคือโครงสร้างในการที่ทำให้หลายอย่างมันเติบโตขึ้น ไม่ใช่ว่า จะวัดว่า คนไทยดีขึ้นอย่างไรโดยมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างไรแต่เพียงอย่างเดียวบางทีมันไม่ได้เพราะบางทีมันไม่อยู่ในห่วงโซ่ของเขาตรงนี้ก็ต้องไปพัฒนาตัวเองเพิ่มขีดความสามารถตัวเองเพื่อไปแข่งขันเพื่อไปมีได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมแต่รัฐบาลได้ปลดล็อกในเรื่องเหล่านี้เข้ามาคือโอกาส ความเท่าเทียมของโอกาสสิ่งเหล่านี้จะทำให้ทุกคนถ้าเข้าถึงโอกาสนี้ทุกคนก็จะ มีโอกาสที่มีได้สูงขึ้นเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันคิด ถ้าคิดแบบเดิมไม่ได้คิดแบบเดิมอ่ะ ถ้าทำเกษตรต้องได้เงินจากรัฐบาลเท่านี้เท่านั้นท่านต้องพัฒนาตัวเองไปด้วย รัฐบาลดูแลอย่างนี้ต่อไป มันจะมีปัญหาในวันหน้าเรื่องงบประมาณในภาพรวมนะจ๊ะ ที่ว่าคืออยากให้คนไทยเนี่ย มีความสุขมากยิ่งขึ้นมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ไม่แร้นแค้นโดยเฉพาะยิ่งเกษตรกรเกษตรกรรม นะวันนี้ก็อยากให้ประเทศไทยเนี่ยมีรายได้สูงขึ้นจากทุกภาคส่วนส่งออกการค้าการลงทุนเทคโนโลยีดิจิตอลอะไรต่างออนไลน์ นะไม่เพราะว่าถ้ารู้แล้วว่าคนที่มีรายได้น้อยจะอยู่ในกิจกรรม เกษตรใช่ไหม นะเรื่องเกษตรซึ่งมีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องอะไรซึ่งยังไม่เพียงพอแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะคนของแต่ละ คนของคนไทยเนี่ยเป็นกลุ่มๆเป็นฝ่าย ในเชิงที่จะไปพัฒนาอย่างไรรัฐบาลคิดแบบนี้นะจ๊ะ ต้องช่วยกันนั่นแหละก็ผมขอของขวัญจากท่านคือขอความร่วมมืออย่างเดียว ใช่ไหม ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลแล้วก็ศึกษาว่ารัฐบาลทำอะไรอยู่ ก็ขออย่าไปคิดว่าไอ้ตัวเองยังไม่ได้ ตัวเองยังไม่ได้แต่อย่างอื่นมันได้แล้ว ก็ต้องไปดูไอ้ที่ได้กับที่ยังไม่ได้แล้วมันจะมาถึงตัวเราได้อย่างไรนั่นแหละคือต้องช่วยผมคิดเข้าใจไหม การแก้ปัญหาความยากจนสิ่งที่แก้ได้มากที่สุดแก้ที่ตัวเราเองแล้วรัฐบาลช่วย มันจะสำเร็จทุกอย่างนะจ๊ะ นะขอบคุณนะจ๊ะ ขอให้มีความสุขของขวัญทุกกระทรวงก็มีให้อยู่แล้วเยอะแยะ
ขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูง
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิว18 กันนะคะ